สวัสดีค่ะ เรากลับมาอยู่กับหมอปอเทพยาและอาจารย์กลอรี่นะ คนสวยนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์โหงวเฮ้งนะ แห่งประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมารู้จักกันให้ลึกๆมากขึ้น วิเคราะห์บนใบหน้านะคะ ตั้งแต่ช่วงแรกเกิดของชีวิตเลยทีเดียว ไปจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิต เดี๋ยวเราจะได้รู้จักตัวเอง พร้อมด้วย case study นะคะ สองท่านที่เป็นพี่ทีมงานอยู่หลังกล้อง ไม่เคยดูโหงวเฮ้งที่ไหนมาก่อน และไม่เคยเจออาจารย์กลอรี่นะคะ แล้วก็ปอมาช่วยกันวิเคราะห์ อาจารย์คะ โหงวเฮ้งที่ดีเป็นยังไงคะ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันในเทปที่แล้วเนาะโหงวเฮ้งที่มีความสมดุลกันบนใบหน้านะคะ
ค่ะ อื ม
อวัยวะทุกอย่างบนใบหน้ามันดูรับกันหมด ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กอวัยวะบนใบหน้าก็ควรเล็กสมดุล
ค่ะ
เหมือนมีความอิ่มเต็มนะคะ
บนใบหน้า อ่า
ใบหน้าเนี่ยคือมีเนื้ออิ่มเต็มไม่มีกระดูกปูดโปน อันนี้คือถือว่าลักษณะนรลักษณ์ที่ดี
อืม อืม บนใบหน้าสามารถบ่งบอกช่วงชีวิตยังไงได้บ้างไหมคะอาจารย์
อ่ะการที่เราดูสแกนแบบเบื้องต้นก่อนเนาะดูว่าใบหน้าของเราให้แบ่งเป็นสามส่วน
สามส่วน
ค่ะอ่าส่วนแรกนะคะเขาเรียกฟ้า
อืม
ส่วนฟ้าก็คือเป็นวัยของวัยรุ่น
อืม
กินอายุตั้งแต่สิบห้าจนถึงสามสิบปีนะคะก็จะอยู่ขอขออนุญาตนะคะตั้งแต่อ่ะหน้าผากจนถึงเหนือคิ้วต่อมานะคะในช่วงของคนนะคะส่วนที่สองอะค่ะก็จากอ่ะคิ้วไปจนถึงใต้ปลายจมูกนะคะก็จะอยู่ที่ตั้งแต่สามสิบเอ็ดปีนะคะจนถึงอ่ะอายุห้าสิบเก้าแล้วต่อมาช่วงสุดท้ายนะคะคือช่วงดิน
อืม อืม ค่ะ
ก็จะกินอายุนะคะตั้งแต่หกสิบปีจนถึงเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นต้นไปนะคะอ่ะ
อืมบั้นปลายชีวิต
เราพูดง่ายๆว่าตั้งแต่หกสิบปีเป็นต้นไปดีกว่า
ค่ะ โอเค
นะคะเพราะว่าถ้าจบปลายคางตัวนี้มันจะเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
แต่ถ้าเราจะนับเป็นร้อยมันก็จะนับเป็นวนเข้าไปอีกนะคะแล้วก็จะมาจบที่หู
อืม อืม
อ่าเมื่อกี้เราดูเป็นสามช่วงวัยนะคะ
ค่ะ
เราแบ่งถ้าบนใบหน้าของเราเนี่ยตอนแรกที่เราบอกแล้วเนาะหน้าผากที่ดีมีคุณภาพควรจะถ้าเป็นผู้หญิงควรจะได้สี่นิ้วมือสี่นิ้วอย่างนี้นะคะอ่า
ค่ะ อ่า
แล้วก็เราวัดดูว่าสามช่วงวัยของเราน่ะที่บอกว่าอ่ะแบ่งเป็นสามส่วน
สามส่วน
ตรงไหนเนี่ยมัน
สั้นมันยาวมันเท่ากัน
สั้นตรงไหนมันยาวถ้ามันยาวเท่ากันหมด
อืม
เช่นหน้าผาก
ค่ะ
นะคะอ่ะส่วนฟ้าส่วนคนส่วนดินเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมดนะคะ
อืม อืม
มันบอกคร่าวๆได้เลยว่าชีวิตค่อนข้างมีความราบรื่น
อืม สบาย
ค่อนข้างสบาย คือใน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 ชะตาชีวิตของเรา มันมีความติดขัดอยู่แล้ว ถ้าเราไปดูในละเอียด
ค่ะ
ตามตามเหมือนแต่ละอวัยวะบนใบหน้า แต่ถ้าเราดูแบบคร่าวๆอย่างเงี้ยสแกนแบบเนี้ย
อืม ภาพรวม
ภาพรวมก็คือเหมือนอ่ะในวัยวัยเด็กเนี่ยค่อนข้างมีความสะดวกสบาย
อืม อืม
นะคะ เพราะหน้าผากสูงแล้วก็มีเนื้อที่ดีนูน
ค่ะ
อ่ะแล้วพอมาตรงช่วงเนี้ยก็เท่ากันอีก นะคะช่วงคนก็คือค่อนข้างสบาย
อืมเข้ากับหน้าผาก
แต่คุณปอเนี่ยมันจะมีความลักษณะพิเศษตรงที่ว่าช่วงเนี้ยเขายาว
อืม อืม อืม
ช่วงนี้เท่ากัน เมื่อกี้เราวัดกันแล้วเนาะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่เราเลยเอาไม้บรรทัดวัด
อาจารย์วัดให้ดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะตรงนี้นะคะอ่ะ
เพื่อนๆทางบ้านก็สามารถลองหยิบไม้บรรทัด
หนึ่ง
ช่วงสอง
สองอ่ะเนี่ยพอดีจบอยู่ที่
ค่ะ
อ่ะสองแต่พอสามเนี่ยเห็นไหมคะมันต้องยาวลงมาอีก
อืม อื
แปลว่าคุณปอเนี่ยช่วงวัย
ม อืม
ดินก็คือวัยเขาเรียกว่า
ว
วัยั
ยเกษียณ
วัยเกษียณปัจฉิมวัยเนี่ยชีวิตบั้นปลายค่อนข้างสบายแน่นอน
อ่า อื
มีบริวารมีอะไร
ม สาธุค่ะ
นะคะ
อืม หูดูได้นี่ยังไงคะอาจารย์
หูเนี่ยเราจะไม่ได้เอามานั่งนับตรงนี้ใช่ไหมแต่เราสามารถดูได้
อ่า ประกอบ
ดูประกอบอ่ะมันสามารถเอามาดูประกอบกับอวัยวะอื่นๆได้นะคะอย่างเช่นเวลาเราอยากจะดูว่าคนนี้เป็นคนใจดีไหม
อ่า ค่ะ อืม
อ่ะเราก็ดูประกอบกับหน้าผากดวงตากับใบหู
อืม
ฉลาดไหมเราก็ดูจากหน้าผากกับใบหู แต่อันเนี้ยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าขอบหูด้านในปริ้นออกมา
อืม อืม
ตรงนี้อาจารย์จะต้องบอกว่าคือชีวิตในวัยเด็กค่อนข้างจะครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่สุขภาพไม่ดีก็จะที่บ้านเนี่ย
อืม อืม
พ่อแม่แยกทางกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะใช่
เป็นต้น
ใช่ ใช่ประมาณตั้งแต่สิบกว่าขวบเลย
อืม
แล้วก็
แล้วก็ถามว่าดูดูเป็นลักษณะนิสัยปัจจุบันเนี่ยคือหูเนี่ยจะดูตั้งแต่หนึ่งอายุหนึ่งขวบถึงสิบสี่ขวบนะคะข้างหนึ่งเนี่ยหนึ่งถึงเจ็ด
ชัดเจนมาก อืม อืม อีกข้างหนึ่งแปดถึงสี่ก็คือช่วงแรกเริ่มชีวิตถึงวัยรุ่นนั่นแหละนะคะ
แล้วก็แปดถึงสิบสี่ นะคะ ชีวิตถามว่าสบายไหมแต่ว่าครอบครัวอาจจะมีความ
ค่ะ
ปัญหานิดหน่อย
ค่ะ
หรือไม่อบอุ่นไม่ได้อยู่กับพ่อแม่บางคนก็พ่อแม่อาจจะเสียก่อนคือคือแล้วแต่เคสนะคะบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นต้น
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่ามีความดื้อ
อ่าใช่ ดื้อมากเลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อย
<laughs> ดื้อเงียบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยทำตามแต่ฟัง
อ่าเขาแบบเป็นเขาเรียกว่าดื้อเงียบเป็นต้นถ้าถ้า
ใช่แบบ ใช่
เราไม่ได้อ่านตอนอายุละ
อ่า
แต่เป็นลักษณะที่ติดตัวเรามาได้ด้วย
โดยรวมถึงปัจจุบันนี้ก็ยังยังมี
อ่า
ความความมุทะลุในส่วนของตัวเองนะคะ เหมือนกัน โอ้โห
แต่ในเรื่องของช่วงวัยอ่ะในเรื่องสิบสี่ปีที่ว่าครอบครัวไม่อบอุ่นอ่ะคือผ่านมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็แสดงว่าอายุปอสามสิบกว่าก็คือเข้าสู่ช่วงตรงกลางและช่วงคนนะในศาสตร์โหงวเฮ้ง
ไม่นับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อ่าสามกำลังจะย่างสามสิบสี่
ย่างสามสิบสี่อ่ะถ้าเราดูอายุหน้าอ่าร้อยปีเนาะอันนี้เอาไว้เป็น
ค่ะ
อี พี อื่น
อืม
ถ้าคร่าวๆถ้าเราไปโฟกัสว่าเราอายุสามสิบสี่อายุเขาจะอยู่ที่คิ้ว
ค่ะ อื
คิ้วก็คือตั้งแต่อายุสามสิบเอ็ดจนถึงสามสิบสี่
ม คิ้ว
ถ้าคิ้วสวยเรียงดีนะคะก็จะบอกว่าเริ่มมีโปรเจกต์ใหม่ๆดีๆ
อืม ลงหลักปักฐานได้
ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ดูจากคิ้วเนี่ยมี connection ที่ดี
อืม ตรงนี้มีมีจุดมีขี้แมงวันตรงคิ้ว
เพราะว่าคิ้ว อ่ามีขี้แมงวันเป็นตรงคิ้วเป็นยังไง
อ่า
ตรงเนี้ยจะบอกว่าเขาเรียกว่าไฝมุกมังกร
มุกมังกร
ดีค่ะห้ามเอาออกเพราะว่าเขาเรียกว่า
อืม
จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์
อืม
ในด้านใดด้านหนึ่งเป็นต้นถ้าเราไปเห็นอะอย่างคุณมดดำก็จะมีตรงนี้นะ
อืม อ่า
ตรงนี้ค่ะเขาจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของอ่าการเป็นพิธีกร
อืม อ
เป็นืต้นส่วนใหญ่นะที่อาจารย์เห็น
ม โหใช่เลยเนาะใช่เลย
หรือว่าการแสดงบางคนก็เป็นดาราอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นการพรสวรรค์ที่โดดเด่นให้คนเห็น
ค่ะ อืม อืม
เอ่อเหมือนสาธารณชนได้รับชมอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบ
อ๋อ
เป็นพรสวรรค์ที่เรารู้อ่าบางคนเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ
แอบแอบคนเดียว อ๋อ เกี่ยวกับสายสายหน้ากล้องนะกัน
ชื่อดัง ใช่ค่ะ
ฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรื่องไอ้จุดไฟฝ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ริ้วรอยเดี๋ยวเรามาคุยกันใน อี พี สาม บอกได้หมดนะคะ ตรงจมูกนะคะ ตรงปากนะ บางคนก็ไปเสริมเติมแต่งกันปัจจุบันนี้เยอะแยะเลย
คือ จะบอกได้ว่าทุกจุดทุกริ้วรอยนะคะฝ่ายทุกตำแหน่งบนใบหน้ามันสามารถบอกเป็นแมสเสจที่บอกอะไรเราได้
อืม ฉะนั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวปอมีสอง case study ค่ะ สั้นๆ ให้อาจารย์ทำนายให้ดูนะคะ
วิเคราะห์อ่า
อ่าวิเคราะห์ทำนายโง่เฮงกันเลยว่า พี่สองท่านนี้นะคะ ที่เป็นทีมงานของเรานะ ถ่ายมาอาจารย์พันมูกันมาครึ่งปีแล้วเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนยังไงอ่ะ แล้วอาจารย์ลองเสริมดวงแก้เคล็ดให้เขานิดนึงจากศาสตร์โง่เฮงนะคะ
อันดับแรกที่เมื่อกี้อาจารย์สอนคร่าวๆว่าให้ดูสามช่วงวัยหน้าผากเธอสูงและใหญ่มากถูกไหมคะ
อืม
ตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าในช่วงของวัยเด็กชีวิตค่อนข้างสะดวกสบายนะคะการเรียนการศึกษาค่อนข้างดีมีแนวโน้มว่าเออถ้าไม่เรียนเก่งก็เรียนเยอะความจำค่อนข้างดีเพราะว่าตรงเนี้ยมีความ อ่ามีพื้นที่ที่แบบสูงมากช่วงของคนเนี่ย
อือหือ
จมูกเขาเด่นเห็นไหมต้องบอกเลยว่า
แสดงว่าสามีดี
เรื่องของเงิน
อ่า
คือในเรื่องจมูกเนี่ยนอกจากจะบอกในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วเงินเก็บแล้วยังบอกด้วยว่า
ค่ะ
คุณภาพของสามี
นี
จมูกใหญ่ก็แปล่ว่าสามีดีสามีมีความมั่นคงจมูกคือความสามารถในการหาเงินมีมีอาชีพที่สองไหมนอกจากทำอันนี้แล้วอะ
เอ้ย
อืมคือที่บ้านคือมีธุรกิจส่วนตัวคือ
อืม
ดูแลหอพักอะค่ะ
น่ะถึงบอกนี่ไง
อุ๊ย เศรษฐินี
ถ้าเกิดว่าเราไปตัดจมูกออกอะมันก็เหมือนตัดในส่วนของ
ค่ะ
ความสามารถในการหาเงินออกเห็นไหม
อ่าจุดจุดเด่นอีกของเขาอีกอันหนึ่งคือมีจุดอยู่ตรงแถวแถวคำอ่าขี้แมงวัน
เนี่ย พวกขี้แมงวันใช่ไหมเนี่ยอยู่ใต้ตาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ดราม่า ร้องไห้เก่งอย่าได้ดูดูหนังอะไรที่ซาบซึ้งนะน้ำตาเธอจะไหลแต่ว่าถ้าดูจากในเรื่องของดวงตาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใจดี
อ่า
อืม
เป็นคนที่ใจดีแต่ถ้าไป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 ดูประกอบกันกับปากและฟัน
ปาก
ปากเขาเรียกปากไหลใจดีดวงตาเขาจะเขาเรียกว่าตาช้างเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนที่
อืม
ขี้สงสาร
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือถ้าคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทเนี่ยจะรู้ว่าว่าสิ่งที่พูดเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอกเพราะรู้อยู่แล้วว่านิสัยเป็นคนแบบนี้เหมือนปากไวอ่ะพูดแบบไม่คิดแต่ฉันชอบตามไปขอโทษเพื่อนว่าเฮ้ยไม่ได้โกรธตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะรู้ว่าเป็นอย่างนี้
อืม เราก็เลยบอกว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องของปรับเปลี่ยนโหงวเฮ้งอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปทำศัลยกรรมก็ได้
อืม
ปรับจาก mindset ในจิตใจเราก่อน
อืมอ่าขี้แมงวันก็คือจี้ออกได้ตรงนี้
จี้ออกได้ค่ะตรงเนี้ย
อืม
จะบอกว่าถ้าไปมีตรงเนินสมรสตรงเนี้ยก็อาจจะบอกว่าอ่ะชอบมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆเรื่องขัดขัดอกขัดใจแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าดูจาก
อื ม
ริมฝีปากนะคะ จะเป็นคนเปิดก่อน
<laughs> อ่าเปิดศึกเปิดศึกก่อน
แล้วก็เพราะว่า ดูฟันอะไรแบบเนี้ยถูกไหม
อ่า
ถ้าอยากเอาออกก็เอาออกแต่พอเราเอาออกแล้วเนี่ยเราต้องปรับ mindset เราด้วยว่าบางเรื่องเราก็ต้องพยายามปล่อยวางบ้าง
อืม
นะคะมันถึงจะเรียกว่าเป็นการปรับโหงวเฮ้งแบบ
สมบูรณ์
สมบูรณ์นะคะแบบเออแบบ
อืม
ปรับแบบบูรณาการปรับแล้วมันจะดีไปตลอดยั่งยืน
ยั่งยืนยั่งยืนโอ้โหโอเคค่ะขอบคุณพี่โบมากค่ะท่านที่สองนะคะจะเป็นตัวแทนของฝั่งผู้ชายบ้างนะปกติเว้ยโง่เฮงผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่านะคะพี่เก่งนะคะก็เป็น
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นหัวหน้าทีมนะคะออนไลน์
จากตำแหน่งอาชีพอย่างเงี้ยค่ะดูหน้าผากอะแล้วก็ดูฟ้าคนดินก่อนเนาะหน้าผากสวย
ค่ะ อืม
อิ่มเต็มมันก็แบบ โค้งแล้วก็มีลักษณะความนูนอิ่มแบบนี้เป็นนักคิด
อืม อืม
นักโปรเจกต์
ก็ทำหลายอย่างครับ เป็นทั้ง content creator เป็น project manager เป็นโปรดิวเซอร์
เนี้ยฟ้าก็จะเป็นหน้าผากที่บอกว่าคิดวิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีโปรเจกต์อะไรอยู่ใน
อืม
หัวสมองคิดืตลอดเวลา
อ ม อืม
วางแผน
ใช่
แล้วก็พอเวลาเดี๋ยวขออีกนิดนึงเรื่องของคิ้วเนี่ย โปรเจกต์เยอะกระจัดกระจายเหลือเกิน
ใช่ครับ
เพราะว่าดูดูดูจากคิ้วแล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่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 
อาจารย์คะตรงจมูกเมื่อสักครู่ของพี่โบท่านแรก
ตรงนี้
บอกว่าดูเรื่องสุขภาพได้เนี่ยปอเห็นมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาคือมีจุดหรือมีขี้แมงวันหรือมีจุดดำตรงจมูกเยอะแยะเลยเกี่ยวกับสุขภาพยังไงคะ
จมูกที่บอกว่าในเรื่องของอ่าที่บอกเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแต่ถ้าผู้หญิงอ่ะจะอ่านทั้งทรัพย์สินเงินทองและสามีแต่เนี้ยจมูกใช่ไหมคะพี่อายุเท่าไหร่นะคะ
อืม อืมอืม
สี่สิบห้าครับ
ที่บอกว่าสี่สิบห้าเนี่ย อ่าขอขออนุญาตนะคะอ่าตอนเนี้ยจะอยู่ตรงบริเวณ
อ่าวัด
อ่ากลางดั้งจมูกเสร็จแล้วมีขี้แมงวันหรือมีอะไรนะ
พอดีเลย อืม
ครับ
เต็มไปหมดเลยอาจารย์ต้องขอทายก่อนว่าสุขภาพไม่ดีต้องระวัง
ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างมาก
อืม
การนอนการนอนเป็นยังไงคะ
การที่ที่ที่จะบอกว่าอาจจะบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการหายใจด้วยนะคะฝ่ายตรงที่ลำคอ
ค่ะ คอลำคอ
ลำคอตรงเนี้ย ที่คนชอบฮิตไปสักกัน
อืม
อืม
มันมีทั้งเรื่องของความโชคดีแล้วก็มีทางเรื่องของภูมิแพ้
อืม
เอ่อโรคที่เกี่ยวกับเรื่องโรค
ทางเดินหายใจ
ทางเดินหายใจก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ปอสังเกตเห็นความพิเศษด้านหลังค่ะพี่เก่งหมุนตัวหน่อย
ในชีวิตได้ ส่วนใหญ่อะเราจะเจอในระดับพวก พระอริยะเป็นต้นถ้ามีโอกาสที่ได้บวชเนี่ยก็คือเรียกว่าจะเข้าถึง
ตอนเนี้ย
ได้มากกว่าคนปกติแล้วก็
ตอนนี้เป็นคนอินอะไรกับแบบเรื่องราว
ชอบนั่งสมาธิ
แบบนี้นะคะ
ชอบนั่งสมาธิครับนั่งสมาธิสวดมนต์ครับผม
สวดมนต์ แล้วก็เข้าใจในเรื่องของธรรมะเรื่องของธรรมชาติ
อื
ใช่ครับ
มขอบคุณมากค่ะพี่เก่ง
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้
จริงๆถ้ามีเวลาต่อนะอาจารย์เนาะเราก็จะดูทั้งสีสีชี่บนใบหน้านะคะมือมือ
อย่างมือสีพี่ของพี่ผู้ชายเมื่อกี้
พี่เก่งนะคะ
คีเสกเนาะหรือชี่อ่ะมันค่อนข้างฟ้องออกมาเลยว่าในเรื่องของ
ค่ะ อ่า
ระบบเลือดสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะก็ต้อง
อ่า โอเคค่ะ
เวลาเรารู้แบบเนี้ยถามว่าแก้ยังไงเราต้องดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
นะคะเป็น สองถึงสาม เท่าระวังในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็การที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิมันจะช่วยเหมือนดีท็อกซ์
ค่ะ อืม อืม
นะคะ ล้างจิตใจขอขมากรรมขออโหสิกรรมในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้โรคภัยไข้เจ็บที่เราเหมือนแบบประสบอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
มันค่อยๆทุเลาบรรเทาไป
โอเค เป็นสอง case study ที่น่าสนใจมากนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถ นำเอานะคะ ความรู้ใน อี พี นี้นะคะ ไปดูคนที่บ้านดูลูก ดูหลานสามีภรรยาพ่อแม่ ถ้ายิ่งเรื่องราวของสุขภาพเนี่ยก็จะได้ระมัดระวังนะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อน ไปกันแล้วค่ะใน อี พี นี้นะคะ แล้วพบกับอาจารย์กอรี่นะ ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ ในสัปดาห์หน้ากับรายการมหัศจรรย์พันมูค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ